โอ้โหพี่น้องมาเจอไม้ป่าสีสวยนะ เนี่ยใบแบนราบเลย รู้จักกันไหมเอ่ยนี่สวยงามมากๆเลยนะ ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะใครสนใจลองมาเดินดูฮะวันนี้ตลาดนัดวันศุกร์ก็ถือว่ามีไม้สวยๆแปลกๆมาให้ชมกันนะฮะอันนี้คือเปราะป่า
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โหนี่ฮะมาเดินตลาดนัดมาเจอไม้สวยๆนี่ฮะ ตระกูลเปราะนะฮะเนี่ย สวยงามมากๆเลย นะ อันนี้เป็น เพชรชุมพรมณีจันทร์นะฮะ แล้วมันจะบอกมีด่างด้วยนะ ราคานี่เจอแล้วสะดุ้งเลยฮะนะ อันนี้เท่าไหร่นะครับ พันห้าแม่เว้ยเจอแล้ว <laughs> นี่ฮะไม้ตระกูลเปราะเนี่ยเห็นไหมราคาไม่ธรรมดานะอืมส่วนตัวนี้ก็เป็นเปราะเหมือนกันเป็น เปราะอะไรหูช้างป่ะ ไอตัวนี้ หูหูช้างนะฮะ ราคาอยู่ที่สามร้อยบาท นะ นี่แล้วก็ นี่เปราะหูช้างน้ำตาลดำ อันนี้ แม่ค้าตั้งราคาอยู่ที่เก้าร้อยนะถ้าใครสนใจลดพิเศษให้แปดร้อยบาท มาเดินได้เลยฮะที่ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย และตัวนี้ก็เปราะหูช้าง อะไรเงินหมอบอ๋อคำว่าหมอบหมายถึงว่ามันมันมีสีเงินแล้วมันก็จะแบนราบนะอันนี้ก็เป็น เปราะที่สามารถ เลี้ยงได้กินได้ด้วยนะเนี่ยราคาก็ เก้าร้อยบาทเหมือนกันนะถ้าใครมาวันนี้พิเศษแปดร้อยบาท นี่ฮะสวยๆทั้งนั้นเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ